คนดูข้างในเป็นอย่างนี้เลยโอ้โหคือแบบนี้จริงๆแล้วผมมาโอเคนะครับทุกคนคือระหว่างทางนะอีน่าหัดได้อาตย์เหลี่ยงยับดีกว่าจะขา่เมื่อเล่นนี้เน,นี่ยนะทีท่าวัดด้วย่้ะน่า อาทอดเลอท,ทดีดียะไเลนนยนี่นเมียน้นดาวแล้วเอาปเจ้าพวกเจ้าคนเก่ยเมียแบบทหมอปลได้เกี่ยวทำงานจะปลได้เกี่ยวออเายแบาบมบาโอเคทุกคนตอนนี้แมสผมขาดนะครับผมโอเคสวัสดีครับวนันนี้อยู่กับผมมาแมสชวนนะครับผมโอเค วันนี้นะครับทุกคนคือเราจะพาเพื่อนๆนะครับผมไปรับชมรับฟังนะครับผมซึ่งแบบตอนนี้นะครับผมฝนแบบตกหนักน้าท่วมสูงขึ้นกว่าเดิมนะครับผมแล้วก็มันยังมีเขื่อนถล่มนะครับผมนั่นแหละซึ่งแบบมันเป็นอาการที่แบบไม่น่าเชื่อนะครับผมแต่ก็นั่นแหละโอเคคือคือฝนตกตลอดทุกวันเลยนะครับผมอันนี้คือแบบมันอันตรายมากจริงๆ <c oughs> ใช่ไหมคุณตมอม <c oughs> บ้านคุณน,นี่น้ําถึงไหนแล้วครับโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะครับผม ไปดูว่าแบบตอนนี้คือแบบน้ํามันท่วมแบบถังบ้านเรือนประชากรอันนี้ก็คือหมู่บ้านที่ผมอยู่นะครับผมซึ่งแบบมีบ้านแบบค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมที่แบบโดนน้าท่วมนะครับผมนะโอเคทุกคนคือถ้าเกิดบ้านที่แบบอยู่ด้านบนด้านบนอย่างี้นะครับผมคือก็จะแบบไม่โดนน้าท่วมนะซึ่งแบบเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับผมบ้านที่แบบโดนน้าท่วมอะไรต่างๆโอเคเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูกันเลยนะครับผมมา อันนี้คือน้าพวกนี้มันก็จะไหลลงไปยังหมู่บ้านที่แบบที่อยู่หน้าที่ต่ำนะผมแล้วก็นั่นแหละก็บ้านเรือนประชากรก็แบบโดนน้าท่วมาครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูกันมาโอเคนะคทุกคนนี่ผมอยากพาเพื่านมาดูนะผมนี่คือแบบอย่างบ้านหลังนี้นะผมคือแบบคือเราต้องเดินแบบ ครึ่งหัวเข่าเลยนะผมนี่นนดูไก่บ้านเรือนประชาชนนะครับผมดูไก่ต้องแบบหลบหนีหลบฝนับผมคือผมว่าที่ตรงนี้นะทุกคนถ้าเกิดแบบอีกสักประมาณแบบ5้วันนะผมถ้าเกิดแบบฝนตกหนักนี่คือแบบมันคงแบบจะขึ้นขึ้นขึ้นน่ากลัวนะผมซึ่งแบบเราไม่อยากให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับผมโอเคมา เดี๋ยวเราแบบพาเพื่อนๆดูนะอันนี้คือแบบคือดูต้นกล้วยอะไรของแบบชาวบ้านเขาก็แบบท่วมแบบโดนเปียกน้ําหมดเลยนะครับผมมันแบบน้ําท่วมหนักจริงๆนะปีนี้ก็มีวิเววว่าแบบฝนม,มันจะหนักขึ้นเรื่อยๆนะซึ่งแบบหลายๆที่ของหมู่บ้านผมนะคือแบบน้าท่วมคือแบบขึ้นสูงมากๆนะครับผมเ,เดี๋ยวเราไปกันต่อครับผม นะทุกคนคือแบบน้ําท่วมสูงจริงๆนะตอนนี้คือแบบเด็กต้องหนีขึ้นด้านบนนะครับผมนี่ดูคือแบบดูด้านล่างบ้านนะครับผมคือแบบบ้านเรือนประชาชนคือแบบคือน้ํามันท่วมลึกสูงนะครับผมนี่คือแบบอันตรายจริงๆนะครับผมดูจนแบบเด็กต้องแบบขึ้นไปหลบอยู่ด้านบนนะเพราะว่าอาจจะมีน้ําป่าไหลหลากมาได้นะครับผมนี่เห็นไหมครับผมนี่ตอนนี้คือแบบคุณตอมก็ต้องแบบรีบหลบน้ําฝนน้ําป่านะครับทุกคนถึงอาจจะอันตรายได้นะครับผมคุณขึ้นมาหลบนั้นหรือยังครับ นานแล้วใช่ไหมครับคุณตอมวารครับนาทีครับอันนี้อันนี้บ้านน้องหรือเปล่าครับผมไม่ใช่ใช่ไหมบ้านป้าบ้านอะไรเนาะนั่นแหละน้ําท่อมอย่างนี้หลายวันเรือยังครับวันเดียวนะครับทุกคนนี่คือแบบคือแบบสัญจรลําบากนะผมคือมันยังดีที่แบบมีอาหารหลงเหลือนะผมเพราะว่าอาจจะต้องแบบพักอยู่บนแบบหลบอยู่บนต้นนี้อีวันก็ไม่รู้ครับผมใช่ไหมครับ มันอันตรายมากไหมครับอันตรายมากเลยครับแล้วคุณลำยังล่ะครับอ่ะใช่ครับคุณมีแนวทางจะช่วยเหลือคนอยังไงครับโอเคทุกคนนี่แหละนะครับผมคือแบบคือมันมีหลายๆจุดหลายๆที่เลยนะซึ่งแบบคือนั่นแหละคือน้ำมันหนักจริงๆครับปีนี้ก็ดูแลสุขภาพเรียบร้อยด้วยกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะพาไปดูมันอาจจะเป็นเส้นทางที่แบบน้ำเขื่อนแตกมาก็ได้นะครับผมเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูกันเลยนะ โอเคนะครับทุกคนนี่นะครับผมคือน้ำที่ขึ้นนะครับผมนี่ด้านหลังเรานะครับผม มาโอเคนะครับทุกคนตอนนี้นะครับผมนี่เราก็ได้มาถึงในแม่น้ํเมือแล้วนะครับผมโอเคทุกคนซึ่งแบบตอนนี้นะผมดูมีบ้านเรือนประชากรน,นะครับผมดูตอนนี้คือแบบมิดเลยนะผมนี่คือแบบอันนี้เป็นบ้านหรือว่าเป็นอันนั้นนะครับผมคือคือ,คอมันมิดเลยนะผมตอนนี้คือแบบอันตรายมากๆจริงๆนะผมยิ่งแบบช่วงหน้าฝนแบบนี้นะนี่ทุกคนคือจนแบบเขาต้องเอาแบบไอ้ที่วัดอันนี้ขึ้นมานะครับผมมานี่นะครับทุกคนก็เนื่องจากที่แบบ ออมันอาจจะแบบเหตุผลที่แบบน้ําท่วมสูงขึ้นอนีกนะครับผมอาจจะเป็นเพราะเขื่อนที่แตกนะครับผมเพราะว่าเขื่อนอาจจะเขื่อนที่จีนแตกนะครับผมที่แบบผมได้ดูข่าวนะผมไม่แน่ใจว่าเขื่อนลงมาจากจีนแล้วก็ลงมาในแม่น้าเมยนแล้วก็แบบน้ําท่วมสูงข,ขึ้นขนาดนี้หรือเปล่าครับผมจนแบบได้รับผลกระทบบ้านเรือนประชากรเสียหายนะครับผมโอเคซึ่งน,นี่รบผมอันนี้ก็คือคนที่แบบเขาสร้างอะไรต่างๆคือแบบได้รับผลกระทบหมดเลยครับผมดูน้ําก็ขึ้นคือแบบเนาะใช่ไหมครับ คือแบบอันตรายมากๆนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราแบบจะลองไปดูนะครับผมว่าแบบมันเป็นแบบอันตรายหรือว่า,ววาอาจจะมีแบบคนหลงเหลืออยู่หรือเปล่าครับผมในบ้านเรือประชากรนี่นะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูกันได้ไหมครับไปมาโอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเราแบบจะลองไปดูนะครับผมว่มาแบบจะเป็นอะไรมากน้อยแค่ไหนนะผมดูดูด,ดูคือแบบหลังคามมดเลยนะคือน้นํามันขึ้นมากจริงๆครับผมมาโอเคทุกคนเดี๋ยวเราแบบจะไปดูนะครับผมว่าแบบอาจจะแบบมีใครแบบ ติดอยู่ด้านในนี้หรือเปล่าแต่แต่ผมคิดว่าไม่มีอะไรนะครับผมมันไม่มัน,ไม,มนไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรยังไงนะครับผเดี๋ยวเราจะลองไปดูไปคุณตมอม <c oughs> คุณจะไปก่อนดูไหมไน,นคุณเราไปด <c oughs> ูดิคุณไปดูดิ <c oughs> มีใครหรือเปล่า <c oughs> มาโอเคครับทุกคน <c oughs> เดี๋ยวเราจะลองมาดูนะครับผมว่าแบบมันจะมีอะไรยังไงไหมนะครับผมมันามาดีๆคุณตมอมโอ้โหทุกคนอันตรายมากจริงๆับผมนี่ดูที่เราอยู่นะ โอเคทุกคนตอนนี้นะครับผมเราก็มาถึงจุดด้านบนนี้แล้วนะครับผมคือดูคือหลังคาหลังคามิดเลยนะครับผมตรงนี้นะณจุดนี้นะแล้วก็ดูน้ํามันสูงกว้างใหญ่มากมันเป็นอันตรายมากนะครับผมสําหรับบ้านใครที่จะอยู่แจอน้ําป่าไหลหลากหรือว่าแถวเขื่อนแต่ว่าอะไรนะครับผมคือหน้าฝนอย่างนี้เราแบบจะต้องดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมโอเคทุกคนก็ประมาณนี้ก่อนนะเดี๋ยวเราจะไปดูอีกสักจุดสองจุดครับผมด้านในนี่มีอะไรไหมคุณตัวมองมีนะทุกคนดูดูดู เดี๋ยวผมจะพาเพื่อ,อนๆดูข้างในนะ <Okay. S 1> ทุกคนดูข้างในเป็นอย่างนี้เลยโอ้โหคือแบบนี้จริงๆแล้วผมอันนี้อีกสักแบบคืนหนึ่งนี่น้ําท่วมไหมคุณตมอคิดว่ามันจะมิดไหมด้านในแบบเสี่ยงแล้วก็อันตรายมากแต่มันไม่น่าจะมีใครนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราแบบขอขึ้นฝั่งกันก่อนนะผมเพราะน้ํามันค่อนข้างที่จะลึกแล้วก็เชี่ยวนะทุกคนไปคุณตมอกลับไปทางนั้นดีดี โอเคนะคทุกคนคือเวาจะต้องค่อยๆว่ายกลับไปดีๆนะครับผม,มน้ำลึกมากจริงๆทุกคนอันตรายมากนะครับผมน้ำจับดีๆโอเค okay, นะครับทุกคนคือเวลาเราเจอน้ำท่วมอะไรอย่างนี้นะครับผมมันค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่อันตรายคุณตมอมเป็นอะไรไหมครับผมหนาวครับผม นี่โอเคนะครับทุกคนมือผมก็ได้บาดนิดหนึ่งนะครับผมมันได้บาดสั่งกระแสนะครับผมโอเคซึ่งแบบมันคน่อนข้างที่จะคมแล้วก็อันตรายนี่แหละครับผมเหตุผลที่แบบเวลาน้ําท่วมอะไรต่างๆ่างนผมมันจึงแบบสามารถเกิด,ดอนันตรายได้อะไรต่างๆ,ๆนี่นะครับแล้วอันนี้ก็ทําให้เห็นนะว่าแบบมันอันตรายจริงๆเวลาน้ําขึ้นนะครับผมก็ขอเป็นกําลังใจกับทุกคน,นคับผมแล้วก็บ้านเพื่อนเพื่อพี่ๆน้องๆ, <pr> ๆ,ๆคนไหนนะผมแบบฝนตกหนกักไหมน้าท่ Rams, วมไหมอะไรไงเม้นบอกกันด้วยนะครับผมว่าแบบเป็นอะไรยังไงบ้างจังหวัดไหนอะไรยังไงนะผม โอเคเดี๋ยวเราจะพับไปดูตรงด้านบนนะซึ่งแบบมันน่าจะมีบ้านแบบชาวบ้านแบบจมเลยนะครับทุกคนมาเดี๋ยวเราดู ครับทุกคนนี่นะด้านบนอย่างที่แบบผมแบบพามาให้เพืพ่อนๆได้ดูได้เห็นนะครับผมนี่คือแบบอย่างด้านล่างก็จะแบบมีพวกขยุยย่มคือหยารับผมซึ่งแบบเวลาน้ําขึ้นน้ําขูน,นื้อนะครับผมมันอาจจะมีแบบสิ่งอันตรายอาจจะมีสัตว์พิษสัตว์อันตรายต่างๆได้นะครับผมอันนี้คือบ้านน้องเขานะทุกคนคือถ้าเกิดแบบน้ํามือขึ้นกว่านี้นะครับผมคือบ้านคือมันแบบอันตรายมากจริงๆทุกคนนี่คือแบบตรงนี้เนี่ยเราต้องเดินดีๆครับผมนี่ทุกคน,น เห็นไหมครับผมคือแบบน้ามันขึ้นเยอะจริงๆครับผมแล้วก็ฝั่งนั้นก็เคยมีแบบดินโครนถล่มนะครับผมเพราะว่าช่วงหน้าฝนนะครับผมนี่คือแบบโอ้มาเดี๋ยวผมจะพาไปดูนี่ๆตรงนี้นะครับผมบ้านบ้านคนเขาจมเลยนะบ้านที่แบบอยู่ริมแม่น้ําอย่างนี้นะทุกคนคือเอาง่ายๆนะผมไม่แน่ใจว่าแบบน้ําที่ทว่วมสูงขึ้นนี้ มาจากเขื่อนเขื่อนแตกที่ประเทศจีนหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจจริงๆนะผมอาจจะเพราะว่าคือแม่น้ํเมือเนี่ยนะผมมันจะชนกัน2ทางครับผมกับแม่น้ําสารวินนะครับผมอันนี้กับแม่น้เมือนะทุกคนนั่นแหละโอเคโอหอันตรายมากจริงๆทุกคนก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับทุกคนแล้วใครบ้านที่แบบอยู่ใกล้แบบน้ําป่าหลายหลักนะผมก็ดูแลสุขภาพแล้วก็ป้องกันตัวด้วยนะครับผม โอเคนะครับทุกคนอันนี้อีกจุดหนึ่งนะผมดูตรงนี้นะผมดูคือน้าน้ําจากแม่น้ํเมยอนะผมกําลังจะขึ้นถึงบ้านเรือนประชาชนแล้วนะผมซึ่งแบบคือตอนนี้นะผมจากเท่าที่ผมเห็นนะคือเขาได้แบบน่าจะ ปิดบ้านนะครับผมปิดบ้านนี้น้ำนะครับเพราะว่าเพื่อป้องกันอันตรายจากน้านะครับผมซึ่งคือถ้าเกิดคืนนึงแต่ละคืนแต่ละคืนน้ามันค่อนข้างที่จะขึ้นสูงแล้วก็ขึ้นวมากๆนะครับผมนั่นแหละโอเคทุกคนก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผมก็ดูแลรักษาสุขภาพแล้วก็อย่าประมาทกับแม่น้ําอะไรต่างๆครับผมเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่แบบอันตรายมากๆนะครับผมก็โอเคก็อํนาจสำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้นะครับผมแล้วก็ฝากถามเพื่อนๆด้วยนะครับผมว่าแบบน้ําที่ไหลท่วมมันขนาดนี้นะครับ หรือว่าอะไรยังไงนะผมก็ไลค์แชร์คอมเมนต์บอกกันไว้ครับผมโอเคเอาหน้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมโอ้น้ำ